สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจได้ความรู้ทั้งมะลิแล้วก็นาปังเลยนะครับ อันนี้แหละครับคือสาเหตุที่ว่าทำไมหน้าฝนถึงบอกว่าอย่าหว่านข้าวงอกยาวหรืองอกเยอะนะครับ หรือว่าหว่านข้าวไม่งอกดีที่สุด ก็หลังจากที่เราหว่านไปเมื่อวานปล่อยน้ำออกเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วฝนก็ตกลงมาตอนเย็นสองชั่วโมงน้ำเต็มนา อันนี้ถือว่านาระบายน้ำได้ดีนะครับ ถ้านาระบายน้ำไม่ดีต้องมานั่งวิทย์ออกนี่คุณตายแน่นะครับ ผมจะเตือนพวกคุณก่อนเลยนะว่าการที่คุณหว่านข้าวงอกจัดเนี่ย แล้วคุณไม่สามารถระบายน้ำออกแบบผมได้อย่างเงี้ยนะครับ คุณไม่มีทางนาสิบไร่เนี่ยคุณไม่มีทางวิทย์น้ำออกภายในวันเดียวแห้งนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีระบบระบายน้ำที่ดีนะครับ เพราะว่าคุณเอาเครื่องมาตั้งก็จริงนะครับ ตอนนี้คุณยังดูดไม่แห้งเลยนะครับ แล้วถ้าเย็นนี้ตกซ้ำอีก มันระบายน้ำออกเองโดยอัตโนมัติไม่ได้ตายแน่นะครับ ฉะนั้นถ้าหว่านข้าวแค่ตาตุ่มหรือว่างอกไม่ดีปั๊บเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันโดนฝนครั้งแรกเนี่ย เดี๋ยวเขาก็แทงหน่อขึ้นมาทยอยแทงหน่อเล็กๆขึ้นมาขาวๆ การหว่านข้าวไม่งอกดีกว่าการหว่านงอกในฤดูฝนนะครับ ฉะนั้นคนจะหว่านงอกเยอะๆได้เนี่ย อย่างแรกเลยคุณจะต้องมีระบบระบายน้ำหรือคลองไส้ไก่ที่ดีนะครับ ไม่งั้นมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับ แล้วแถมฝนมาตกอย่างนี้นะครับ เลนเปิดหน้าข้าวหมดนะครับ นกกระจอกลงเป็นฝูง อ่ะ เดี๋ยวคุณดูนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับ นั่นนะครับ เต็มเลยนะครับ นกกระจอก ก็เนี่ยนะ มันก็จะลงมากินเป็นกลุ่มๆนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวรอแห้งอีกหน่อยมันก็จะลงกินหมดนะครับ อันนี้ระมัดระวังกันด้วย ถามว่าเมื่อเราหว่านข้าวแล้วถ้าเป็นดินทรายด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ข้าวก็งอกดี แล้วคุณเห็นไหมครับว่ามันเป็นกระจุกเลยนะครับ การที่ฝนตกมาข้าวมันก็กระเด้งกระดอนหรือว่าไหลไปกับน้ำ โดยเฉพาะดินทรายที่ไม่มีเลนจับ มันก็ไปรวมเป็นกระจุกกระจุกนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นอย่างกระนาดำเลย เดี๋ยวคุณคอยดูแล้วครับ มันจะขึ้นไม่สวยหรอกนะครับ นาที่เราหว่านข้าวน้ำตมไปแล้ว โดนฝนชะหน้าแบบเมื่อวานแล้ว ข้าวจะขึ้นไม่สวยครับ จะขึ้นเป็นหลุมๆเป็นบ่อๆขึ้นเป็นทางขึ้นเป็นจุด รอยรถขุบรอยเทือก รอยกระดานรอยอะไร มันจะขึ้นตามรอยพวกนั้นแหละครับ และโดยเฉพาะไอ้ตรงสันโขดสันเนินจะขึ้น และข้อดีของการที่ฝนตกในการหว่านน้ำตมอีกอย่างหนึ่ง มันมีข้อดีนะครับ ก็คือข้าวอาจจะงอกเร็ว เขียวเร็ว และก็ขึ้นทุกเม็ด ไม่มีเสีย ยกเว้นนกจะกินหมดนะครับ อันนี้ก็คือข้อดี ข้อดีของเขาเลยคือขึ้นไวไม่มีเสียแน่นอนนะครับ อันนี้คือข้อดี แต่ลูกหญ้าก็ขึ้นเก่งขึ้นเร็วเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือฝากประเด็นไว้หนึ่งข้อนะครับถ้าระบายน้ำออกเร็วก็ไม่มีปัญหาถ้าระบายออกเร็วก็หว่านงอกไปแต่ถ้าระบายน้ำไม่เร็วแบบว่ากว่าจะระบายน้ำแห้งนาสิบไร่เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาระบายน้ำออกจากนาเนี่ยทุกๆสามวันเมื่อมีฝนตกอย่างเงี้ย ถึงจะแห้งแนะนำให้หว่านไม่งอกครับ ก็คือแช่ข้าวแป๊บเดียวแล้วหว่านเลยนะครับสำหรับนาปังนาปีในฤดูฝนนะทำได้นะครับเพราะว่าฝนมันไม่ทิ้งช่วงเนาะ แต่ถ้าฝนทิ้งช่วงก็อีกแหละนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ทำนาปังถ้าฝนทิ้งช่วงนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวไล่นกนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดประเด็นอีกข้อหนึ่งนะครับเป็นเกี่ยวกับนาปีเนาะ คุณจำอีแปลงตรงนี้ได้ไหมครับอีแปลงที่ตอนแรกยังไม่ปั่นมันมีหญ้าเยอะ จำได้ไหมครับอ่านั่นแหละ ก็คือหญ้าเยอะ ก็แนะนำว่า ถ้าพี่ไม่ตัดพี่ก็ฉีดยาก่อน ถ้าพี่ไม่ตัดไม่ฉีดยาก่อนพี่ก็ต้องปั่นหมักไว้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับตอนแรกหญ้ามันเยอะใช่ไหมผมก็ปั่นหมักไว้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยปั่นหมักไว้หมดละ เนี่ยครับเราก็ปั่นหมักไว้แล้วนะครับปั่นหมักปุ๊บคุณสังเกตดีๆนะครับมันจะมี หญ้าที่ไม่ตายนะครับเนี่ยหญ้าที่ไม่ตายมันจะโดดดีมาแนะนำว่าปั่นหมักนะครับปั่นหมักไว้สักสามวันนะครับถึงสี่วันเสร็จแล้วคุณก็เอาลูกทุบตัวนี้ย่ำนะครับแต่ถ้าไม่มีลูกทุบลูกทุบย่ำนะครับ ถ้าเป็นนาปีนะครับคุณปั่นรอบแรกปั่นเพื่อฆ่าหญ้าหมักหญ้าแล้วน้ำเยอะอย่างนี้นะครับ คุณก็ รอไว้ห้าถึงหกวัน เสร็จแล้วหญ้ามันจะเหลือโดเดใช่ไหมครับเมื่อหญ้าเหลือโดเดเสร็จปุ๊บ คุณก็เอาข้าวแช่น้ำ นะครับชั่วโมงเดียว นะครับแล้วคุณก็ให้รถปั่นมาปั่นอีกรอบหนึ่งปั่นให้หมดเลยครับปั่นเสร็จปุ๊บคุณก็เอาข้าวที่แช่หนึ่งชั่วโมงอ่ะมาหว่านตามตูดรถปั่นแล้วข้าวที่หว่านอ่ะมันจะตกลงไปในเลนแล้วมันก็จะจมเลนลอยปั่นลึก ทำให้ฝนชำระล้างไม่หมดทำให้คุณไม่ต้องมาเหนื่อยไล่นกและทำให้คุณแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมไม่สามารถหว่านข้าวได้ฉะนั้น คุณก็ตั้งเครื่องวิทย์ออก หรือระบายน้ำออกโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องชักล่อง ไม่จำเป็นต้อง ทำให้มันวุ่นวาย ก็คือหว่านข้าวที่แช่ไว้หนึ่งชั่วโมงหว่านข้าวเสร็จปุ๊บคุณก็ไปปล่อยน้ำพรุ่งนี้หรือจะดูดปล่อยเลยก็ได้แล้วแต่คุณแต่ขอให้น้ำมันต้องมีแบบนี้นะครับแล้วก็ปั่นอีกทีหนึ่งให้เขาเอาที่กระโปรงที่ปั่นลงด้วยนะครับเพื่อจะให้มันเรียบ แล้วคุณก็หว่านข้าวหลังจากปั่นเสร็จ แล้วคุณก็อีกวันหนึ่งคุณก็มาระบายน้ำออกโดยการจะวิทย์ออกจะดูดออกจะปล่อยออกก็แล้วแต่คุณนะครับ คราวนี้หลังจากเราวิทย์ออกเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีหญ้าโดเดนะครับหญ้าโดเดหญ้าที่มันไม่ได้โดนรถปั่นปั่นตายหรือว่ามันไม่ได้หมักจนตายเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาไงแต่ถ้าคุณฉีดยาเผาไหม้หรือยาฆ่าพวกเนี้ยไอ้หญ้าที่โดเดเนี่ยมันจะตายหมดครับ แล้วตอนคุณปั่นอีกทีมันจะหมักเน่าพร้อมเลย นะครับเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งยาบำรุงและเรื่องหอยเรื่องอะไรนี่ส่วนใหญ่โดนยานี่ตายหมดแล้วครับ ไม่ต้องไปห่วงและการแช่ข้าว หนึ่งชั่วโมงแล้วเอาขึ้นมาแล้วหว่านตามรถปั่นเนี่ยข้อดีของมันเลยนะครับ คุณจะไม่โดนนกกระจอกไม่โดนนกอะไรกินเพราะว่าเลน มันทำให้เม็ดข้าวคุณจมลึกนะครับ และเมื่อฝนตกชะบน ก็ไม่ทำให้หน้าเลนเปิดเพราะข้าวมันจมลึกเหมือนคุณหว่านปั่นกบนะครับแต่ใช้เลนกบ กับการหว่านหว่านกบโดยใช้ขี้ไถกบหรือการไถกบโดยใช้ขี้ไถกบมันมีค่าเท่ากันแต่เลนจะได้เปรียบคือมันแทงได้ง่ายกว่ามันออกหน่อได้ง่ายกว่า และมันก็ทนทานแล้งทนทานน้ำท่วม ได้เหมือนกับนาหวานแห้งทุกอย่าง แล้วถ้าเราระบายน้ำออกไม่ทันกี่วันเน่าหลังจากเราหว่านหนึ่งชั่วโมงก็ผมบอกแล้วไงครับว่าตอนที่คุณหว่านไปหนึ่งชั่วโมงปุ๊บแล้วปล่อยน้ำออกเนี่ย ให้ฝนมันตกมาทุกวันคุณก็ระบายน้ำออกทุกวันสิบวันก็ไม่เน่าแต่ตรงไหนที่ที่ดินแห้งก่อนมันก็จะทยอยขึ้นก่อน คราวนี้มันจะไปเสียที่สุดก็คือเสียหลังจากที่ข้าวเริ่มงอกเริ่มตั้งต้นตั้งหน่อได้แล้วแล้วถ้าฝนตกแล้วแช่น้ำไว้ สามสี่ วันเน่าครับ เหมือนการหว่านงอกนั่นแหละที่ว่าห้ามแช่น้ำสี่วันไม่งั้นจะเน่า อันนี้ก็คือประเด็นนะครับฉะนั้น มันก็แล้วแต่มุมมองคุณผมแนะนำในแนวทางที่ผมแนะนำได้ก็คือหนึ่ง หลังจากคุณปั่นหมักไว้เสร็จปุ๊บให้ฉีดยาเลยครับหรือว่าจะฉีดก่อนปั่นหมักก็ได้เลือกเอานะครับเป็นยากลูโฟซิเนตชนิดเผาไหม้นะครับแล้วก็ดูดซึมลองคิดเอาเสร็จแล้วแช่ไว้ เอาข้าวไปแช่หนึ่งชั่วโมง นะครับเอาขึ้นมาแล้วคุณก็จ้างรถปั่นแล้วคุณก็หว่านตามรถปั่น แค่นั้นอีกวันก็ปล่อยน้ำออกแค่นี้แหละครับแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจฝนเฝนนกนึกไม่ลงหรอกครับ อัตราที่แนะนำให้หว่านก็ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับเรียกหว่านน้ำตม โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยินดีทุกท่านที่รับฟังแล้วก็รับชมนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ